ถ้าคุณเบื่อสายฟรีแล้วอยากมาเป็นสายเทพทู นี่เลย ร้านชานมหวานเย็นนั่นเอง รับบริการกด game pass แบบต่างๆ ทั่วราชอาณาจักรเดี๋ยวก่อนยังไม่พอ มีระบบเติม Robux ไอ ดี pass อีกด้วย ที่สำคัญรหัสใหม่ก็เติมได้ แต่มีพรีเมียมเติมไม่ได้นะ ไอ ดี ติดเมลเขียวทำเป็นเมลแดงก่อนนะถึงเติมได้สำหรับคนสาวก Blox Fruits มี ไอ ดี ไก่ตันอีกด้วย มีทั้งกล่องเล็ก กล่องกลาง กล่องใหญ่ แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ลิงก์ใต้คลิปเลย เบื่อกันหรือยังการเล่นเกมไม่โหดกันสักที ถ้าอยากเป็นสายเทพทู นี่เลย เว็บขั้นเทพ มีทั้งกดผลปีศาจและ game pass Blox Fruits กล่องสุ่มไก่ตันเริ่มที่ สามสิบเก้า บาท มีเยอะแยะเลย ยังไม่พอมีศูนย์รวมเติมเกมมากมาย เช่น อาร์ โอ วี Free Fire Valo พับ จี ที่นี่ที่เดียว เว็บขั้นเทพ รับประกัน confirm เฮ้ยโยก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆ ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับ ใน map มีชื่อว่า Strong Muscle Simulator นะทุกคน เป็น map อาเขาเรียกว่าเป็น map อะไรวะ เป็น map พี วี พี เป็น map อาฟาร์ม เปิดไข่ อะไรไม่รู้อะรวมหมดเลยแบบนี้ทุกคน แบบนี้อาจจะสนุกหน่อยแล้วก็เฮฮาแล้วก็โหดมันฮานะครับทุกคน อันนี้คือพี่เพิ่งเล่นมาประมาณกี่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะยี่สิบนาทีเพิ่งเข้ามาเล่นเลย เอ เอฟ เค ไปอาบน้ำนะครับทุกคนก็มีสัตว์เลี้ยงแล้วก็อันนี้คือ rank แชมป์เหรอไม่ใช่ rank อันนี้เหมือนแบบคล้ายๆเนี่ยยกน้ำหนักเครื่องมือใหม่เนี่ยมันเป็นที่ยกน้ำหนักดัมเบลสีทองสีส้มอะไรประมาณนี้ทุกคนอย่างแรกนะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับทุกคนก็อย่างแรกนะเห็นไหมมีเครื่องมือหนึ่งกับสองอันสามไม่แน่ใจนี่คืออะไรนะน่าจะเป็น game pass นะทุกคนอันนี้คือเหมือนแบบคล้ายๆยกดัมเบลนะครับมันก็จะเพิ่มทางขวานะเห็นไหมมันจะเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับนี่มันก็จะโหดขึ้นนะทุกคนแล้วก็อันที่สองคือเหมือนคล้ายๆที่ต่อยมวยอะ <laughs> เหมือนนวมมาทุกคนไม่รู้ว่าต่อยที่ไหนนะเนี่ยน่าจะเป็นอันนี้มั้งเนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้นะทุกคนเพราะไม่เขียนว่ากษัตริย์อยู่อะทุกคนคุณพยายามแล้วฮะนี่คือพี่โดนต่อยแล้วเหรอก็ตรงนี้ได้เป็นเทพทูนะสายเทพทูหมดเลยทุกคนมันจะเป็นพวก game pass หมดเลยเอ้ยเอ้ยกดผิดกดผิดนะเห็นไหมมันจะเป็น Robux หมดเลยนะครับนี่เป็น Robux Robux หมดเลยนะครับตรงนี้เป็น Robux หมดเลยสายเทพทูแน่ๆเลยตรงนั้นทุกคนเป็น Robux หมดเลยนะครับหันไปไหนก็เจอ Robux นะทุกคนอันนี้ Robux อันนี้คือเอ่อโอ้ยได้ได้ของได้ของเมื่อกี้นี้ว้าวอุ้ยได้อุ้ยได้เพชรด้วย ห้าพัน เลยเหรอเฮ้ยอันนี้ช่อง เอฟ ซี ในในช่องทุกคนดีครับพี่ดีครับโอ้น้องเขาน่าจะโหดนะทุกคนโว้โหดจัดดีครับเมื่อกี้น้องเขาทักทายพี่นะดีครับ วี พี ด้วยน่าจะเติมหน้าดูทุกคนคนนี้ <laughs> สายเติมแน่นอนครับทุกคนอันนี้คือเหมือนแบบให้เปิดไข่นะครับมันมีเปิดไข่แบบ Robux นะครับแล้วก็เปิดไข่ธรรมดานะครับมันจะเสีย ห้าเค หรือแต่พี่ก็มีของดีแล้วแหละได้ได้ไอ้หน้าหมามาเนี่ย <laughs> ได้หน้าหมามานะครับทุกคนก็พลังก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับแล้วก็เป็ด หนึ่งจุดสาม นะทุกคนห่างแค่หนึ่งเองอะทุกคนเดี๋ยวพี่ทำการเปิดเลยละกันเปิดเมืองอีกเมืองหนึ่งเลยละกันอันนี้คือเหมือนการอัปเกรดนะครับอัปเกรดอะไรต่างๆกันเดี๋ยวให้ดูว่าอะไรนะนี่มันเหมือนให้อัปเกรดเพชรนะทุกคนแต่เพชรพี่มีแค่ ห้าพัน เองเนี่ยโอ้โห น้อยเกินนะทุกคนไม่เป็นไร เราปลดเลยด้วยกัน อะไรอ่ะพี่ตายทำไมพี่ตายวะ เดี๋ยวเราปลดด่านต่อไปเลยดีกว่าทุกคนเมื่อกี้พี่ตายวะมันมีแบบปิด พี วี พี บอกทุกคน <laughs> มันสามารถปิดได้ไหมอ่ะเอ่อปิดก่อนปิดก่อนทุกคนไม่งั้นมันมันมันตีกันแน่ทุกคน อันนี้อ่าปลดด่านต่อไปก็คือ สองร้อยห้าสิบเค นะทุกคน เราก็ปลดเลยสิครับ เรียบร้อยทำการเปิดแล้ว ด่านต่อไปก็สามล้านนะทุกคนสามล้าน อันนี้คือเหมือนให้ฟิลตัวแน่ๆเลย เออลืมบอกว่าตัวปกติมันจะใส่ได้แค่สี่ตัวนะทุกคนเห็นไหมมันใส่ได้แค่สี่ตัวนะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้คือ skin skin นี่อืมเหมือนต้องเอาชนะไอ้ตรงพระราชาทุกคนแต่พี่ไม่น่าไหวว่ะ <laughs> มีแต่คนตึงๆงั้นเลยอ่ะ อันนี้คือไข่แสนกล้ามเนื้อทุกคนพี่อ่าพี่เปิดได้ประมาณห้าครั้งนะทุกคน พี่ทำการเปิดเลยละกันห้าครั้ง โอ้โห ครั้งที่หนึ่งได้กวางมาว่ะทุกคน โอ้โห ได้พื้นฐานเกงกวิน เวนกวินมาเฉย ขอช้างได้ป่าวอยากได้ช้างอ่ะ โอ้โห กวางมาอีกแล้วเหลือสองตัว โอ้โห เกงกวิน ต่อไปก็กวางอีกเชื่อปะทุกคน เดี๋ยวก็กวางอีก <laughs> เป็นกวินหมดเลย ได้แต่อันพื้นฐานนะทุกคน พื้นฐานมันกี่บาท เอ้ย มัน มัน มันเท่าไหร่นะ เฮ้ยวุ้ยทำไมน้องเขาตัวใหญ่จังอะตัวยังใหญ่อะ <laughs> ตัวยังใหญ่เลยโอ้ยเพนกวินมันก็ไม่เท่าไหร่อะดู ดูดีทุกคน หนึ่งจุดสี่อะเห็นปะมันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า มันก็ไม่โหดเท่าไหร่ เหมือนน้องเขาจะให้โค้ดนะ F R E E ปิ้งอ๋อมันเหมือนจะให้ให้อะไรมามั้งอะอุ้ย ได้สัตว์เลี้ยงทุกคนโอ้ได้สัตว์เลี้ยงคูณสิบหกเลยแป๊บเดียวโหดทุกคนดูดิ พลังแบบเพิ่มขึ้น สองพัน สองพัน เลยอะอ๋อ อันนี้ อันนี้คือเหมือนแบบ safe zone ทุกคนแบบมันไม่สามารถตีเราได้ข้างในเนี้ย อันนี้ถ้าออกมามันจะเป็นเลือดสีแดงครับทุกคนเห็นปะอันนี้เหมือนพลังนะ เห็นน้องเขาบอกนะ เหมือนพลังอะไรสักอย่างครับทุกคน ด่านต่อไปพี่ยังปลดไม่ได้ทุกคนมันสามล้านเลยอะพี่น่าจะอีกสักพักหนึ่งอะทุกคน อันนี้พี่ขอเดินมาเล่นๆก่อน อันนี้เหมือนถ้าเข้าไปนี้มันต้องแบบ พี วี พี กันทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวดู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 เขาต่อสู้กันดูดูดูโอ้โหยังโหด ไอ้นั่นเป็นกษัตริย์อยู่นะทุกคน มันครองแชมป์อยู่นะครับ ดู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 น้องเขาไปตีนะครับ นี่แก๊งเป็ดไปตีแล้ว แก๊งเป็ดไปตี เฮ้ย เฮ้ย ไหวไหมน่ะ อย่าบอกน้องเขาให้พี่เข้าไปเหรอ เฮ้ย น้องเขาให้ให้พี่เข้าไปเลยทุกคน ตอนนี้คือพี่ได้เป็นกษัตริย์ยังอ่ะ พี่เอ้ยพี่เป็นกษัตริย์เว้ย อุ้ยอุ้ยมันคูณอุ้ยมันคูณเยอะทุกคน ถ้าเราเข้ามาข้างในเนี้ย คูณโคตรเยอะ อันนี้คือน้องเขาบังให้พี่อยู่ทุกคน มันเป็นวงคูณนะ อุ้ยมีพลังใส่ซุปเปอร์ไซย่าด้วยเฮ้ยน้อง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  เฮ้ยเฮ้ยกลัวเอาดิเอาดิเอาดิพี่มีพี่มีคนโหดเว้ยเอาดิเอาดิ เฮ้ยพี่มีคนพี่มีน้องเขาช่วยทุกคนไม่งั้นพี่ไม่ได้เป็นกษัตริย์นะครับดูดิกษัตริย์ข้างบนนะมันจะคูณสามนะเห็นไหม วงมันคูณสามนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปปลดด่านกันดีกว่าทุกคนปลดด่านสามล้านนั่นเองเพราะพี่มีเงินสามล้านแหละถ้าไม่ได้น้องเขาช่วยนะพี่ไม่น่าไหวนะทุกคนเพราะมันต้องอยู่วงนั้นคูณสามอ่ะมาถึงได้ของดีนะครับเราปลดเลยเรียบร้อยอันนี้เหมือนแบบอะไรเนี่ยเพิ่มพลังกล้ามเนื้อนะทุกคน เหมือนมันจะคูณสองอ่ะแต่มันต้องการกล้ามเนื้อสอง สองล้านห้าอ่ะโหเปิดไข่สี่แสนโอ้โหทุกคนประมาณนี้ครับทุกคนแบบนี้วิธีเล่นอะไรคร่าวๆประมาณนี้นะทุกคนมันเหมือนแบบต้องให้ฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคนอันนี้คือจุด safe zone นะครับมันไม่สามารถตีกันได้นั่นเองครับทุกคนนี่ครับทุกคนหลักๆเลยนะเราต้องมีเพื่อนนะทุกคนแล้วเราก็ไปยืนไอ้ตรงเนี้ยไอ้แท่นกษัตริย์เนี่ยทุกคนแล้วมันจะคูณสามนะวงอ่ะแล้วมันจะฟาร์มง่ายมากเลยนะทุกคนประมาณนี้นะครับคร่าวๆเลยอันนี้คือเหมือนแบบอัปเกรดนะทุกคนเห็นไหมอัปเกรดคูณสองอะไรประมาณนี้นะพี่ก็อัพเลยแล้วกันมันก็กลายเป็นคูณคูณสองกล้ามเนื้อแหละมันก็จะตีไป สี่พัน แล้วนะจาก สองพันเก้าร้อย นะทุกคนดูเห็นปะ สี่พัน แล้วเป็นไง สี่พัน สี่พัน ประมาณนี้ครับทุกคนง่ายๆครับแบบนี้เล่นง่ายๆเลยแต่ต้องมีเพื่อนนะ เพื่อนจะได้ยืนคุมนะครับทุกคนไอ้ตรงกระสันอ่ะเนี่ยแท่นเนี่ยมันดีมากเลยนะครับประมาณนี้ครับทุกคนคลิปคร่าวๆของวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้พี่NamDaengด้วยนะครับทุกคนจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้แล้วก็ map อื่นๆอีกต่อไปนะครับอยากให้ทำคลิปอะไร map อะไรก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ bye bye ครับทุกคน see you ครับ bye bye
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมคิดได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี